ดวงประจำวันสำหรับวันนี้ก็วันที่ 20 มิถุนายน ซึ่งตรงกับวันพฤหัสนั้น ขึ้น 14 ค่ำเดือน 7 ปีมะโรง สำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ในวันนี้ก็จะมีข่าวดีมาจากในเรื่องของการงานที่ท่านได้ทำ เข้าไว้ในช่วงก่อนนั้นท่านก็จะได้ดังใจที่ท่านต้องการ ไม่ว่าจะเป็นงานเล็กงานใหญ่ในช่วงนี้จะมีความสำเร็จ เป็นอย่างดี ในเรื่องของการเงินวันนี้ก็จะมีเงินเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆแต่ก็ขอบอกให้ท่านรู้ไว้ก่อนว่า วันนี้อาจจะมีรายจ่ายอีกมากมายบางครั้งท่านอาจจะจ่าย เรียกว่าฟุ่มเฟือยต้องเข้าใจในเรื่องการใช้เงินมิฉะนั้นท่านจะไม่มีความสุขในวันต่อไปเพราะว่าในเรื่องการใช้จ่ายของท่านนั้นจะหมดเปลืองไปโดยใช่เหตุในเรื่องของความรักนั้นในช่วงนี้ถ้าหากว่าท่านยังเป็นโสด คุณจะมีเสน่ห์จะมีคนเข้ามาหาท่านจะมีคนเข้ามาคุยท่านอยู่ตลอดในช่วงนี้ก็ถือว่าให้ท่านสังเกตด้วยตัวของท่านเอง สำหรับสีที่เป็นมงคลนั้นในวันนี้ก็คือสีเขียว จะเป็นสีที่มีอำนาจและมีวาสนากับท่านที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ในวันนี้ก็ขอให้ท่าน ใส่เสื้อผ้าให้มีสีเขียวติดไว้บ้าง จะเป็นการดีและจะเป็นสิริมงคลแก่ตัวของท่าน ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันจันทร์กันบ้างในวันนี้จะเป็นอย่างไรในเรื่องของการงานในวันนี้ก็เหมาะกับการที่ท่านจะลงทุนหรือว่าจะเปิดกิจการร้านใหม่ๆหรือว่าเป็นร้านขายของที่ เริ่มจะบริการกับประชาชนในช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีท่านจะมีความสำเร็จเป็นอย่างสูงในเรื่องการเงินอีกเช่นเดียวกัน ในวันนี้ให้ท่านระมัดระวังอาจจะมีการหลอกลวง จะมีคนเข้ามาหลอกลวงพูดจาชักชวนให้ท่านได้เสียเงินในช่วงนี้ก็ขอให้ท่านระวังถ้าหากว่าท่านมีลูกน้องก็ให้ท่านระวัง จะคิดไม่ซื่อตรงกับเราอีกอย่างหนึ่งในเรื่องของความรักในวันนี้ถ้าหากว่าท่านเป็นคนโสด ท่านจะเจอเนื้อคู่ที่แท้จริงให้ท่านสังเกตดูให้ดีในช่วงนี้ สำหรับสีที่เป็นมงคลในวันนี้ก็คือสีบลอน สีบรอนซ์จะเป็นสีที่เป็นสิริมงคลแก่ตัวของเราในวันนี้ก็ถือว่าท่านที่เกิดอยู่ในวันจันทร์ในวันนี้ก็อย่าลืมสีบรอนซ์ติดเนื้อติดตัวไว้บ้างหรือติดเสื้อผ้าเล็กๆน้อยๆก็ยังดี ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันอังคาร ท่านที่เกิดอยู่ในวันอังคารในเรื่องการงานในวันนี้ให้ท่านระวัง จะมีการที่เรียกว่าทำส่วนรวมจะมีการชิงดีชิงเด่นกันได้ ถ้าหากว่างาน มีหรือว่าท่านทำงานอยู่ตามโรงงาน ก็จะมีคนอิจฉาริษยาท่านอยู่ในช่วงนี้เรียกว่าเขานั้นไม่อยากให้เราได้ดี เกินหน้าเขาเขาอาจจะคอยต่อต้านหรือใส่ร้ายเราอีกต่างหากก็ขอให้ท่านทำใจเย็นๆและคิดดูให้ดีเสียก่อน ในเรื่องของการเงินนั้นวันนี้ท่านจะมีรายรับและก็จะมีรายจ่ายอีกต่างหากก็ขอให้ท่านระวังในเรื่องการใช้จ่ายอาจจะเป็นเงาตามตัว จะจ่ายใช้หรือว่าจะใช้จ่ายก็ให้ท่านประหยัดไว้ให้ดี ในด้านของความรักในวันนี้จะดูเงียบๆไม่มีอะไรเกิดขึ้นกับในตัวเรา หรือกับในตัวของคนรักในช่วงนี้ สำหรับสีที่เป็นมงคลนั้นก็คือสีเขียว และก็สีครีม จะเป็นสีที่เป็นสิริมงคลสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวัน อังคารในช่วงนี้ ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธกันบ้าง ในวันพุธกลางวัน ในเรื่องของการงานวันนี้รู้สึกว่างานของท่านจะราบรื่นดีจะไม่มีอุปสรรคอะไรทั้งนั้นงานทุกสิ่งทุกอย่าง ก็จะดำเนินไปได้ด้วยดี จะมีคนคอยให้กำลังใจ ให้การสนับสนุนท่านอีกต่างหากในเรื่องของการงาน การเงินวันนี้อาจจะมีติดขัดอยู่บ้างท่านจะมีรายจ่ายมากกว่ารายรับสักหน่อยในวันนี้จะทำให้ท่านนั้น ในวันนี้ก็จะอาจจะชักหน้าไม่ถึงหลังบางทีบางครั้งต้องระวังให้ดีในเรื่องของการจ่ายในวันนี้ ในด้านของความรักในวันนี้ก็อย่าหูเบามิฉะนั้น อาจจะมีเหตุที่ไม่ดีเกิดขึ้นกับตัวเรา ให้เราทำใจหนักๆเข้าไว้ใครมาพูดมาจาอะไรหรือว่ามายุยงส่งเสริมก็ขอให้ท่านตรึกกรองและคิดดูให้ดีเสียก่อนก่อนที่ท่านจะทำอะไรลงไป สำหรับสีที่เป็นมงคลในวันนี้ก็คือสีขาวจะเป็นสีที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธกลางวันในวันนี้ ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธกลางคืนกันบ้างในเรื่องของการงานในวันนี้ ก็รู้สึกว่าท่านจะต้องเหนื่อยหน่อย จะมีงานบางสิ่งบางอย่างนั้นเข้ามาให้ท่านได้ปวดหัว งานก็คือเงินเงินก็คืองานแต่งานบางสิ่งบางอย่าง ท่านจะต้องทำอย่างละเอียดละออมิฉะนั้นอาจจะเสียชื่อเสียงก็เป็นไปได้ แต่สรุปโดยรวมงานทุกสิ่งทุกอย่างท่านก็ทำได้ ด้วยดีในด้านของการเงินในวันนี้ สำหรับการเงินของท่านก็จะมีเงินที่เรียกว่าหมุนเวียนเข้ามาหาท่าน อยู่ตลอดในช่วงนี้ก็ถือว่าท่านจะ ได้เงิน และก็จะมีรายจ่ายอยู่บ้างในช่วงนี้สำหรับคนรักนั้น ก็ให้ท่าน ก็ให้กำลังใจท่านอยู่เสมอในเรื่องของความรักนั้นก็มีคนคอยสนับสนุนท่านอีกต่างหากและเป็นคนรักที่คอย ชักจูงให้ท่านไปทำงานได้ดีและเขาเป็นกำลังใจให้เราอีกด้วย ในช่วงนี้สำหรับสีที่เป็นมงคลนั้นก็คือสีน้ำเงินจะเป็นสีที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธกลางคืนในช่วงนี้ ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันพระฤหัสกันบ้าง ท่านที่เกิดอยู่ในวันพระฤหัสในช่วงนี้หรือว่าในวันนี้เช้าตื่นขึ้นมาก็จะมีการจิตแจ่มใสเบิกบานถ้าหากว่าดวงชะตาของท่าน ในวันนี้ก็ถือว่าในเรื่องของการงานนั้นท่านก็จะ ทำงานได้ปลอดโปร่งและก็จะมีความแจ่มใสท่านจะทำงานไปด้วย มีความสนุกสนานด้วย ก็ขอให้ท่านที่ทำงานอยู่กับงานนั้นจงมีความสุขความเจริญไม่ว่าจะทำงานอะไรในวันนี้ก็จะราบรื่นดีเสมอ ในเรื่องการเงินนั้นก็จะมีเงินเข้ามาหาท่าน ท่านจะมีรายรับมากกว่ารายจ่ายในช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสดี ของท่านที่เกิดอยู่ ในวันพฤหัสในวันนี้ ต่อมาเรามาดูสีว่าสีอะไรจะดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันพฤหัสในวันนี้สีที่ดีก็คือสีปอนกับสีครีมจะเป็นสีที่เป็นมงคลสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันพฤหัสในวันนี้ ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ใน วันศุกร์กันบ้างในเรื่องของการงานในวันนี้ ท่านที่เกิดอยู่ในวันศุกร์ในเรื่องของการงาน ก็รู้สึกว่าท่านเคยเอ่ยปาก รับคำอะไรกับใครเขาไว้ในช่วงนั้นวันนี้เขาก็จะ มาตามคำที่ท่าน สัญญาเขาไว้หรือว่าบอกเขาไว้ว่างานทุกสิ่งทุกอย่างให้ท่านมาเอาวันนี้ก็เขาก็จะมา สมดังใจที่ท่านนึกไว้แต่งานทุกสิ่งทุกอย่างก็เสร็จเรียบร้อย ไม่มีปัญหาอะไรในเรื่องของเงินทองในวันนี้ ท่านจะลงทุนอะไรก็จะดี แต่ท่านก็ต้องระวังในเรื่องของการ ที่เรียกว่าเราลงทุนไปแล้วอาจจะ ผิดพลาดพลั้งไปก็ได้ให้ท่านระวังหรืออีกอย่างหนึ่งจะมีการเปลี่ยนใจบางทีเราเซ็นสัญญาไปแล้ว ว่าจะลงทุนร่วมกันเขาอาจจะมาบิดพลิ้วหรือว่ามาทำให้สัญญานั้นไม่มีความหมายก็เป็นไปได้ ก็ขอให้ท่านระวังเขาไว้ในเรื่องนี้ สำหรับสีที่เป็นมงคลนั้นก็คือสีแดง จะเป็นสีที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันศุกร์ในวันนี้ ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันเสาร์กันบ้าง ท่านที่เกิดอยู่ในวันเสาร์จะทำงานอะไรวันนี้ต้องใจเย็นๆจะทำอะไรต้อง ค่อยๆทำหรือว่าอย่าไปรีบเป็นเด็ดขาดมิฉะนั้นจะเกิดการผิดพลาดได้ จะทำให้ตัวของท่านนั้นเดือดร้อนและวุ่นวาย จะทำอะไรนั้นก็ให้ท่านระมัดระวังไว้ให้ดีในช่วงนี้ ในเรื่องของการเงินถ้าหากว่ามีการเซ็นสัญญาอะไรในวันนี้ให้ท่านทดสอบดูให้ดีซะก่อน ก่อนที่ท่านนั้นจะตัดสินใจเซ็นอะไรลงไปในช่วงนี้ ในด้านของความรักก็ถือว่า จะมี คำพูดคำจานั่นแหละจะเป็นต้นเหตุจะทำให้มีเรื่องมีราวเกิดขึ้นกันได้การพูดการจานั้นให้ท่านพูดให้ดีๆมิฉะนั้นจะมีการเข้าใจผิดกันได้ ในเรื่องของคนรักอีกเช่นเดียวกันถ้าหากว่าท่านมีรักใหม่ๆก็ให้พูดจาให้ดีๆมิฉะนั้นจะมีการเข้าใจผิดและก็จะมีการเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งทุกอย่างก็จะไม่ดำเนินตามที่เราต้องการ สำหรับสีที่เป็นมงคลนั้นก็คือสีขาวกับสีน้ำตาล สองสีนี้ให้มีติดเสื้อผ้าอยู่บ้าง จะเป็นสิริมงคลไม่ว่าท่านจะไปทางเหนือทางใต้ หรือว่าจะขึ้นรถลงเรืออันนี้ก็ถือว่า สีสองสีนี้จะเป็นสิริมงคลจะทำให้ตัวของท่านนั้น ได้อยู่เย็นเป็นสุขและก็สบาย ก็ขอให้ท่านที่ฟังในคลิปของเราทั้ง7วันนี้ จงมีความสุขความสบายไม่ว่าท่านจะคิดอะไรก็ให้ท่านได้ ดังใจสมความปรารถนา เอาไว้พบกันในคลิปต่อไปครับผม สวัสดี